ถึงแล้วค่ะสวนสัตว์โคราช เย้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างไปกันเลย
ถึงแล้วค่ะ โลกใต้น้ำ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างตามกันเลย
ไปกันค่ะ
พอใช่ไหม นักเรียนรู้ไหมคะว่าศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง
ไม่รู้ค่ะคุณครู
อ่าเดี๋ยวครูจะบอกนะคะ ประกอบด้วยสีเส้นและก็รูปทรงนั่นเองค่ะ สีเนี่ยประกอบด้วยสีอะไรบ้างคะนักเรียน สีอะไรนะ สีแดง สีอะไรอีก
สีเหลือง
สีอะไรอีกคะ
สีน้ำเงินค่ะ
สีอะไรอีก
สีดำ
อ่าโอเคค่ะถูกต้อง สีมีมากมายหลายสีนะคะ แต่ว่าในวิชาศิลปะที่เราเรียนเนี่ย สีแบ่งออกเป็นสองชนิดนั่นเองคือสี
สีในธรรมชาติ และสีในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ
มาดูค่ะ มาดูว่าสีในสิ่งในธรรมชาติมีอะไรบ้าง
ค่ะ หลังจากเรียนรู้วิชาศิลปะกับครูแอมไปแล้วนะคะ ปลามีหลากหลายสีสันและปลาก็มีหลากหลายรูปทรงเช่นเดียวกันค่ะ ปลาแต่ละชนิดมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน เด็กๆทราบไหมคะว่า ปลาชนิดไหนมีมาตั้งแต่ยุคโบราณคะ ปลาที่ดำรงชีวิตมาตั้งแต่ยุคโบราณ นั่นก็คือปลาซีลาแคนนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าทำไม
เพราะว่าปลาเป็นสัตว์ที่วางไข่ทีละมาก ๆ หลายร้อยฟอง เพราะฉะนั้นโอกาสในการสูญพันธุ์ของปลาจึงมีน้อยมาก ซึ่งต่างจากช้างหรือสัตว์ใหญ่ชนิดอื่น ๆ ที่วางไข่ครั้งละหนึ่งฟอง หรือออกลูกครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสีไปแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะเรียนเรื่องรูปทรงกันค่ะนักเรียน นักเรียนรู้ไหมคะว่ารูปทรงหมายถึงอะไรคะ
รูปทรงหมายถึงสิ่งที่แสดงความกว้าง ความยาว และความสูงค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเก่งมากเลย แต่ในวิชาศิลปะของเรานะคะ แบ่งรูปทรงออกเป็นสองชนิดนั่นเองนะคะ นั่นคือรูปทรงในธรรมชาติ และก็รูปทรงในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ รูปมาค่ะ
อ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าฟลามิงโก้เนี่ยจัดอยู่ในสัตว์จำพวกใดคะ
เป็ดค่ะ
อ่าไม่ใช่เป็ดนะคะฟลามิงโก้จัดอยู่ในสัตว์จำพวกของนกค่ะ นกภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย
เอ่อ บีค่ะ
อ่า B I R D นะคะ bird นกนั่นเองค่ะ
อ๋อเด็กๆ มากันแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ คุณครูกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังนับจำนวนเป็ดอยู่ค่ะ เด็กๆจะช่วยคุณครูนับไหมคะ
นับค่ะ
ดีมากค่ะ เรามานับด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะ
คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆค่ะ เป็ดว่ายน้ำอยู่ในบึง สิบสาม ตัว มีเป็ดอีก ยี่สิบ ตัว และไก่อีก ห้า ตัวเดินเข้ามาในบึง มีเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคะ
แป๊บนะคะคุณครู
ได้คำตอบกันไหมเอ่ย
สามสิบแปด ค่ะ
มีเป็ดสามสิบสามตัวค่ะ เพราะไม่รวมไก่
เก่งมากค่ะ มีเป็ด สามสิบสาม ตัวค่ะ เพราะว่าคุณครูถามเป็ด ไม่ได้ถามว่ามีเป็ดและไก่ทั้งหมดกี่ตัว ไม่หลงกลคุณครูเลย เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันต่อนะคะ ไปกันเลย
นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันบ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่าไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากสัตว์ชนิดแรกเลยก็คือ rabbit R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่ายนั่นเองค่ะ
ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งประโยค โดยใช้ what is และ what are กันนะคะ เริ่มต้นที่ what is what แปลว่าอะไร ซึ่งใช้ในประโยคคำถาม เราจะใช้ what is เมื่อสิ่งนั้นเป็นเอกพจน์ ก็คือมีแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ตัวอย่างเช่น what is that นั่นคืออะไร What is this นี่คืออะไร What is it มันคืออะไร เมื่อถาม What is that ก็ต้องตอบด้วย that is เมื่อถาม what is this ก็ต้องตอบด้วย this is เมื่อถาม what is it ก็ต้องตอบด้วย it is ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น That is a cat นั่นคือแมวหนึ่งตัว This is a rabbit นี่คือกระต่ายหนึ่งตัว It is a deer มันคือกวางหนึ่งตัว It is a sheep มันคือแกะหนึ่งตัว นักเรียนเห็นสังเกต สังเกตเห็นไหมคะคำว่า a ซึ่งจะอยู่หน้าคำนามที่เป็นชื่อสัตว์ใช่ไหมคะ อันนี้คือ article ซึ่งบ่งบอกให้เรารู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นมีแค่สิ่งเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ what are เช่นเดียวกัน what แปลว่าอะไร ซึ่งใช้ในประโยคคำถาม เราจะใช้ what are เมื่อสิ่งนั้นเป็นพหูพจน์ ซึ่งก็คือมีตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไป ตัวอย่างเช่น what are those เหล่านั้นคืออะไร What are these เหล่านี้คืออะไร What are they พวกมันคืออะไร เมื่อถาม what are those ก็ต้องตอบด้วย those are เมื่อถาม what are these ก็ต้องตอบด้วย these are เมื่อถาม what are they ก็ต้องตอบด้วย they are ตัวอย่างประโยคเช่น Those are cats เหล่านั้นคือแมวหลายตัว These are rabbits เหล่านี้คือกระต่ายหลายตัว They are deer พวกมันคือกวางหลายตัว They are sheep พวกมันคือแกะหลายตัว สังเกตไหมคะ ตรงคำนามที่เป็นชื่อสัตว์เราจะเติม s อยู่ข้างหลัง ซึ่งบ่งบอกว่าสิ่งสิ่งนั้นมีหลายอย่าง มีหลายสิ่ง ซึ่งก็คือพหูพจน์ ซึ่งมีตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ และนักเรียนสังเกตเห็นคำว่า deer กับคำว่า sheep ไหมคะ ว่าทำไมสองคำนี้ถึงไม่ได้เติม s อยู่ข้างหลัง เฉลยนะคะ สองคำนี้จัดอยู่ในคำศัพท์ที่เป็นคำนาม ที่ไม่มีการเปลี่ยนรูป ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของเอกพจน์หรือพหูพจน์ ก็จะไม่มีการเติม s หรือ es และนอกจากนี้ยังมีคำศัพท์อื่นๆอีก เช่นคำว่า fish deer sheep salmon เป็นต้นค่ะ คุณครูคะ ทำไมลิงกระรอกถึงเป็นสัตว์ที่มีความเสี่ยงน้อยต่อการสูญพันธุ์ล่ะคะ
ค่ะ ที่เด็กๆถามนะคะว่าทำไมลิงกระรอกถึงมีความเสี่ยงน้อยต่อการสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากว่าลิงกระรอกนะคะสามารถรับประทานอาหารได้หลากหลายชนิด ทั้งพืชและสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น แมลง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เช่นกบหรือเขียดนะคะ ไข่ของสัตว์บางชนิด รวมถึงดอกไม้ผักผลไม้ต่างๆนะคะ สัตว์หลายๆชนิดที่สามารถปรับตัวโดยการรับประทานอาหารที่หลากหลายนะคะ จะทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ ทำให้มีความเสี่ยงน้อยต่อการสูญพันธุ์ค่ะ
ต่อมาก็คือช้างค่ะ E L E P H A N T elephant แปลว่าช้างนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนนะคะ
What is it?
It is an elephant.
Yes, very good เก่งมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ หลังจากเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับครูเดียแล้ว ต่อไปเรามาดูการดำรงชีวิตของสัตว์กันค่ะ ช้างนะคะ
ช้างเป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ ที่มีวงจรชีวิตยาวนานมากค่ะ ช้างเพศเมียที่มีความพร้อมในการสืบพันธุ์จะมีอายุตั้งแต่ สิบหก ปี จนถึง ห้าสิบ ปี แต่ละครั้งในการอุ้มท้องจะอุ้มท้องได้นานถึง ยี่สิบสอง เดือน และจะสามารถตกลูกได้เพียงครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้นค่ะ
ค่ะ และการที่ช้างมีวงจรชีวิตนาน และตกลูกครั้งละน้อยๆ ทำให้ช้างจัดอยู่ในสัตว์ที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับองค์ประกอบต่อมาของศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ คือเส้นค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเส้นแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ
สองชนิดค่ะ เส้นตรงและเส้นโค้งค่ะคุณครู
ค่ะถูกต้องค่ะนักเรียนเก่งมาก เส้นตรงและก็เส้นโค้งนะคะ ซึ่งเส้นเหล่านี้มีหลายลักษณะ แบ่งออกเป็นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวเฉียง แล้วก็เส้นโค้ง เส้นหยัก แล้วก็เส้นขยุกขยิกค่ะ ฝากด้วยค่ะ
เดินชมกันให้ดี
ค่ะในวิชาศิลปะนะคะ แบ่งเส้นออกเป็นสองประเภทนั่นก็คือเส้นในธรรมชาติและก็เส้นในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
ที่อยู่ของฝูงนกเพนกวิน สัตว์โลก หาดูได้ทุกแห่ง
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ดูตัวอย่างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สัตว์เรืองแสง ต้องที่นี่แห่งเดียว
เดียวธรรมดา
ต่อมาที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็คือม้าลายค่ะ ม้าลายภาษาอังกฤษก็คือ zebra Z E B R A zebra อ่าเดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียนนะคะ
What is it?
It is a zebra.
โอเคค่ะ excellent เก่งมาก ๆ เลยนะคะ
และนี่ก็เป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่มีการปรับตัวเพื่อการอยู่รอด โดยมีการปรับตัวด้านสรีระ ให้มีคอที่ยาว และขาที่ยาว เพื่อให้สามารถกินใบไม้ที่อยู่สูงได้ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือสิงโตนะคะ สิงโตภาษาอังกฤษก็คือ lion L I O N lion อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถามนักเรียน
What is it?
It is lion.
โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณครูกำลังอ่านอะไรอยู่คะ
คุณครูกำลังอ่านข้อมูลของเสือโคร่งขาวอยู่ค่ะ งั้นครูขอถามคำถามเด็กๆดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะ
คำถามนะคะ เสือมีความยาวของลำตัว สองร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร สิงโตมีความยาวของลำตัวน้อยกว่าเสือ สิบเก้า เซนติเมตร สิงโตมีความยาวของลำตัวกี่เซนติเมตรคะ
แป๊บนะคะครูขอคิดก่อน
เป็นไงคะ ยากใช่ไหมเอ่ย
ยากมากเลยค่ะ
ตอบเท่าไหร่คะ
อืม สองร้อยสามสิบเจ็ดเซนค่ะครู
เก่งมากค่ะ เราไปดูเสือกันเลยค่ะ นู่นนู่นนู่น กวาง กวางไหมจ๊ะ ค่ะ กวางไหมคะ โอ้ยยาวยาวสรุปด้วย
ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือกวางค่ะที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง กวางภาษาอังกฤษก็คือ deer D E E R deer อ่าเดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะเป็นประโยค
What are they?
They are deer.
Yes, very good. เก่งมากๆเลยนะคะ
เหนื่อยกันใช่ไหมคะเด็กๆ มาเข้าสู่คำถามข้อสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ในกรงนี้มีสัตว์ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัว เป็นกวางป่า สิบสอง ตัว กวางดาวมีจำนวนน้อยกว่ากวางป่า เจ็ด ตัว ที่เหลือเป็นละมั่ง คุณครูขอถามนะคะว่ามีกวางดาวทั้งหมดกี่ตัว แล้วก็มีละมั่งทั้งหมดกี่ตัวคะ ยากกันใช่ไหมเอ่ย คุณครูจะสอนวิธีคิดแบบ bar model ค่ะ เป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ โจทย์นะคะบอกว่ามีสัตว์ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวอยู่ในกรง กวางดาวมีจำนวนน้อยกว่ากวางป่า เจ็ด ตัว มาวาดกวางดาวเลยค่ะ เราไม่รู้นะคะว่ากวางดาวมีกี่ตัว ให้ใส่เครื่องหมาย question mark ไปค่ะ แต่เรารู้ว่ากวางดาวเนี่ยน้อยกว่ากวางป่า แสดงว่ากวางป่ามีมากกว่าใช่ไหมคะ บาร์โมเดลของกวางป่า ก็ต้องยาวกว่านั่นเอง น้อยกว่า เจ็ด ตัวนะคะ กวางป่ามีทั้งหมด สิบสอง ตัว สองตัว ที่เหลือเป็นละมั่งนะคะ ละมั่ง ละมั่ง ละมั่งเป็นเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่รู้ว่าต้องเยอะแน่ๆ แล้ววาดบาร์ไปยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark ข้อ A นะคะ เขาถามว่ามีกวางดาวที่อยู่ในกรงนะคะ กี่ตัว เรารู้แล้วนะคะว่ามีกวางป่า สิบสอง ตัว สิบสอง ตั้งนะคะ ลบด้วยจำนวนของ กวางดาวที่เขาบอกว่ามีกวางดาวเนี่ยน้อยกว่า เจ็ด ตัว ก็ลบ เจ็ด เข้าไป แล้วก็เท่ากับกี่ตัวเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ห้า ตัวนั่นเอง แสดงว่ามีกวางดาว ห้า ตัวนะคะ ค่ะ ข้อ A จบไปแล้วนะคะ เรามาดูข้อ B ค่ะ ข้อ B โจทย์ถามว่ามีละมั่งที่อยู่ในกรงทั้งหมดกี่ตัวนะคะ จากข้อ A เราได้ทำการหาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือมีกวางดาว ห้า ตัว กวางป่า สิบสอง ตัว แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาบอกว่ามีสัตว์ทั้งหมด ห้าสิบสอง ตัวนะคะ เรามาเริ่มวาดบาร์กันเลย สัตว์ทั้งหมดนะคะ ห้าสิบสอง ตัว เป็นกวางดาวนะคะ ที่เราหา ห้า ตัวนั่นเอง กวางป่า สิบสอง ตัวนะคะ ที่เหลือเป็นละมั่ง เราไม่รู้ใส่เข้าหมาย question mark ค่ะ เรารู้แล้วนะคะ กวางดาวมี ห้า ตัว กวางป่ามี สิบสอง ตัว เรานำจำนวนทั้งหมดตั้งนั่นก็คือ ห้าสิบสอง นะคะ กวางป่า บวกกวางดาวนะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย สิบเจ็ด ตัวนั่นเอง แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่เรารู้นะคะ นั่นก็คือ สิบเจ็ด เด็กๆได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ สามสิบห้า ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นละมั่ง สามสิบห้าตัวค่ะ
วิธีคิดแบบ bar model จะช่วยให้เด็กๆเข้าใจภาพของโจทย์ง่ายขึ้น เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาได้เร็วขึ้นค่ะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย